พี่น้องประชาชนครับ วันนี้ ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ สำหรับคดี วัดบางคลาน นะครับจังหวัดพิจิตร ผม มีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนวันนี้ซึ่งขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนจำนวนมากนะครับ มานะครับ ในวันที่เรามีการเปิดตัวที่เป็นผู้รับมอบอำนาจจากเจ้าอาวาสณวัดบางคลานอย่างสมบูรณ์นะครับนะหนังสือมอบอำนาจเรียบร้อยนะครับให้เราเป็นผู้ดำเนินการในการดำเนินคดีตามกฎหมายกับบุคคลที่นะครับทำผิดกฎหมายในการยึดวัดบางคลานนะ ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับว่า วัดบางคลานเป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับนะเป็นวัดที่ พี่น้องประชาชนคนไทยควรจะรักษาเป็นสมบัติของชาติแล้วก็จะต้องเข้าไป นะครับกราบไหว้สักการะบูชาเป็นสิริมงคลนะครับให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ แต่ปัจจุบัน นะครับไม่มีประชาชนสามารถเข้าไปได้เนื่องจากว่านะครับมีบุคคลกลุ่มหนึ่งใช้อำนาจ นะครับ ที่ละเมิดกฎหมายนะครับเข้าไปยึดวัดนะโดยไม่ให้บุคคลภายนอกหรือเจ้าอาวาสหรือไวยากรณ์วัดเข้าไปดำเนินการได้นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้มีการประชุมแล้วก็หารือกับท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว นะครับรักษาราชการผู้บังคับการทางทางหลวงแล้วก็ได้คุยกับรักษาราชการนะครับกองบังคับการปราบปรามและป้องกันนะครับปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบหรือปปป ได้คุยกับทางนะครับทีมงานของปปทนะ นะครับปราบปรามทุจริตภาครัฐนะครับหรือทางปปทนะ ก็ได้มีมตินะครับให้ความเห็นร่วมกันว่า ในวันจันทร์เนี่ยนะครับ ผมจะเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีอาญากับเจ้าพนักงานบังคับคดีของจังหวัดพิจิตรฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดในกรณีที่ไม่ทำตามคำสั่งนะครับของศาลที่มีการสั่งให้เจ้าพนักงานบังคับคดีในการส่งมอบพื้นที่ให้กับเจ้าวาดนะครับคนปัจจุบันแล้วก็ไวยากรณ์ของวัดนะครับก่อนที่จะมีการส่งมอบทรัพย์สินนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับมันจะมีการเปิดตัวในคดีนี้เป็นคดีแรกของวัดบางคลานที่เป็นคดีใหม่โดยให้ทางปปเป็นผู้นะครับรับผิดชอบในการดูแลคดีนี้นะครับสิ่งหนึ่งก็ตามนะครับเราได้มีมติแล้วว่านะครับถ้าหากเจรจา สำเร็จ ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของพี่น้องประชาชนที่จะได้เข้าไปสักการะบูชาวัดบางคลานสักทีนะครับนะแต่ถ้าเจรจาไม่สำเร็จนะครับมีผู้ขัดขวางนะครับไม่ปฏิบัติตามนะ นะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้กฎหมายบังคับก็โดยใช้กองกำลังนะครับเจ้าที่ปฏิบัติการพิเศษนะของตำรวจในการเข้านะครับตรวจยึดพื้นที่นะครับก็เหมือนกับไปยึดพื้นที่ในการปราบปรามม็อบทั้งหลายแหล่นะครับก็จะยึดพื้นที่นะครับนะให้ทางวัดนะครับเข้าไปสามารถดำเนินการได้ให้ประชาชนเข้าไปสักการะบูชาได้นะครับผู้ใดขัดขวางนะครับนะถือว่าเป็นการนะครับขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็หากมีการต่อสู้ไม่ว่าจะใช้หนังสติ๊กหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดเจ้าที่ได้รับบาดเจ็บท่านอาจจะโดนข้อหาพยายามฆ่านะครับหรือทำร้ายร่างกายเจ้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วนะครับโทษจะตามมาจำนวนมากนะครับซึ่งเราบอกได้เลยว่า เที่ยวนี้เราไปนะครับเราจัดเต็มจัดหนักนะครับไม่มีเมตตาปราณีนะหากคุณเห็นแก่ประเทศชาติเห็นแก่วัดบางคลานที่เป็นวัดเก่าแก่นะมีปัญหามาคุยกัน ข้องใจตรงไหนทุจริตตั้งกรรมการมาเลยสองฝั่งนะครับทางชุดเก่านะอยากตรวจสอบการทำงานของเจ้าอาวาสองค์ใหม่กับวิทยากรองค์คนใหม่ท่านก็ตั้งกรรมการมาเลยท่านจะตั้งกี่คนว่ามานะก็สามารถเข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการในการตรวจสอบของวัดได้โดยการนะครับแต่งตั้งเป็นทางการนะแล้วก็มาช่วยกันดูแลวัดนะครับนะทุกอย่างคือทำกันอย่างโปร่งใสนะครับตรวจสอบได้นะแต่หากท่าน คุยแล้วไม่รู้เรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นสวหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่หรือจะเป็นนายทุนนะครับเจ้าของโรงงานต่างๆนะครับนะหรือนายทุนพวกไหนก็แล้วแต่นะครับเราจำเป็นจะต้องบังคับใช้กฎหมายกับท่านนะครับทุก ทุกมิตินะครับต้องบอกเลยว่าทุกมิติเพราะที่ผ่านมาตำรวจจังหวัดภูธรจังหวัดพิจิตร นะครับไม่ปฏิบัติตามหน้าที่นะอย่างเข้มแข็งดังนั้นเมื่อไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ไม่ว่าผู้การพิจิตรจะเป็นใคร นะครับ ผู้กำกับนะครับเป็นใครถ้าไม่ทำตามกฎหมายก็จะถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดโดยที่จะให้ปปปเป็นเจ้าภาพในการดำเนินคดีกับเจ้าที่รัฐทุกคนนะครับนะฐานไม่ปฏิบัติตามนะครับนะ คำสั่งของศาลนะครับนะเรื่องแบบนี้นะครับ เราอยากเจอนะ เราไปด้วยมิตรแต่ถ้าคุณไม่เป็นมิตรนะครับมีการใช้อาวุธมีการใช้ม็อบจะกี่ร้อยคนก็แล้วแต่นะครับผมยืนยันว่าเรื่องแบบนี้นะครับ ถ้าไม่บังคับใช้กฎหมายนะ วัดไม่ใช่เป็นของผู้หนึ่งผู้ใดเป็นของส่วนรวมเป็นสมบัติของชาตินะเราได้มีการปรึกษาหารือกันแล้วนะครับว่า ถ้าเจรจาก็มาคุยกันแต่ถ้าไม่อยากเจรจาต้องการใช้กำลังกันก็เราก็พร้อมที่จะมีเจ้าที่เข้าไปปฏิบัติการพิเศษนะครับจับสวกดพื้นแน่นอนนะถ้าอยู่ในวัดแล้วขัดขวางการทำงานของนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนะอันเนี้ยก็ยืนยันว่านะครับเจ้าหน้าที่ก็จะบังคับใช้กฎหมายกับสวหรือกับทุกคนที่ยึดวัดนะครับเป็นสมบัติของส่วนตัวไม่ได้นะครับนะอันนี้ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่า คุณไปถามหวานทันใจก็ได้ครับว่า นะสมัยก่อนโดนใครจับกดพื้นนะครับ <coughs> เรื่องนี้นะครับเราบอกได้เลยว่า เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับนะเขาอยากเห็นความสงบนะของวัดบางคลานนะครับเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับชาวจังหวัดพิจิตรนะ นะครับต้องบอกเลยว่านะถ้านะครับฝ่าฝืนนะก็ต้องมีมาตรการตามกฎหมายแน่นอนนะอันนี้ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าที่ผ่านมานะ ผมบอกให้เลยว่าตำรวจหย่อนยานมากนะไม่ยอมทำอะไรเลยนะผมรู้นะครับว่าท่านสวเนี่ยเป็นเด็กของใครนะรู้ว่าเป็นใครเป็นนายทุนในการต่อท่อน้ำเลี้ยงนะ ผมบอกให้เลยว่าเจ้าของโรงงานท่านต้องรับผิดชอบด้วยถ้าเส้นทางการเงินถึงท่านท่านต้องรับผิดชอบนะผมบอกให้เลยว่าตำรวจนะครับอ่อนแอมานานแล้วที่จังหวัดพิจิตรนะครับผู้การพิจิตรไม่เอาไหนเลยนะไม่ทำงานเลยดังนั้นเนี่ยนะครับผมบอกให้เลยว่า ท่านอาจจะถูกย้ายในงวดนี้ก็ได้นะถ้าท่านไม่นะครับบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะเพราะช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของการแต่งตั้งโยกย้ายนะครับนะผมเชื่อว่านะครับท่านไม่ทำงานท่านก็อยู่ในพื้นที่ไม่ได้นะเหมือนที่บิ๊กโจ๊กกล่าวไว้ว่าถ้าผู้การจังหวัดมีและไม่ทำงานท่านก็ต้องไปตบยุงในสปก.หรืออยู่ในที่ที่ท่านควรจะไปนะก็คือเข้ากูไปนะครับนะไม่ควรจะเป็นผู้การจังหวัดนะครับนะผู้กำกับเช่นเดียวกันถ้าไม่บังคับใช้กฎหมายนะตำรวจภูธรจังหวัดนะครับนะผู้การจังหวัดไม่ทำงานอย่างเนี้ยนะครับก็ต้องเข้ากุนะไปอยู่ในในกุที่นะครับไม่สามารถที่จะมาเป็นตำรวจที่รับใช้พี่น้องประชาชนได้ก็คือไปอยู่ฝ่ายธุรการแล้วกันนะครับนะเพราะเรื่องแบบนี้นะครับ ถ้า ผมไม่มารับ มอบอำนาจก็คงไม่จบ ผมยืนยันนะครับว่า ภายในสองเดือนต้องจบนะภายในหกสิบวันต้องจบ และจบแบบเรียบร้อยนะครับนะครั้งที่แล้วเหยาะแยะเยอะเยอะนะไม่มีอะไรเลยแต่ครั้งนี้ผมบอกให้เลยว่า เราไปจัดหนักจัดเต็มจัดของจริงนะครับนะไม่ได้กลัวเลยว่าจะมีหนังสติ๊กไม่ว่าไม่ได้กลัวเลยว่าจะใช้ นะครับขี้ในการที่จะพ่นเจ้าพนักงานนะครับเราบอกได้เลยว่า เราไม่ใช่ไปแบบฝ่ายปกครองไปแบบหน่อมแนมนะครับ ผมบอกให้เลยว่า คุณจะเจอนะครับแบบที่นะคุณจะเห็นได้เลยว่าเรามีโล่แต่มาตราศึกนะแล้วก็ขอโทษทีครับ จับทุกคนครับที่ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับนะ ต้องเรียนให้ทราบนะ นะครับ นะ พี่น้องประชาชนครับ เรื่องวัดบางคลานก็ตามต่อไปนะ